คลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปเอกสารแนะแนวทางที่สี่เรื่องสมบัติเฉพาะของเมทริกซ์นะคะ เริ่มต้นด้วยเมทริกซ์แถวค่ะ หรือว่า row matrix นั่นเองก็คือเมทริกซ์ที่มีเพียงแค่แถวเดียวเท่านั้นนะคะ เช่นเมทริกซ์แรกนะคะ ถ้าเราพิจารณาแถวก็คือแนวนอนใช่ไหมคะ เห็นไหมเอ่ย เมทริกซ์แรกนะคะ มีแค่แถวเดียวนะคะ เช่นเมทริกซ์ที่สองก็มีเพียงแถวเดียว เมทริกซ์ที่สามก็มีเพียงแถวเดียว ดังนั้นถ้าเราเจอเมทริกซ์ใดๆค่ะ ที่มีเพียงแค่แถวเดียว เราจะเรียกเมทริกซ์นั้นว่าเมทริกซ์แถวนะคะ ต่อไปค่ะ อย่างที่สองก็คือเมทริกซ์หลัก A แล้วเมทริกซ์หลักจะเป็นไงคะ ก็หมายถึงว่าจะเป็นเมทริกซ์ใดๆที่มีเพียงแค่หลักเดียว โดยหลักนี้เราจะพิจารณาที่แนวตั้งใช่ไหมคะ ถ้าเราพิจารณานะคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเมทริกซ์ไหนก็ตาม มันจะมีเพียงแค่หลักเดียว เราจะเรียกเมทริกซ์นั้นว่าเมทริกซ์หลักค่ะ สาม ก็คือเมทริกซ์ศูนย์ค่ะ ก็หมายถึงเมทริกซ์ใดๆก็ตามค่ะ ที่สมาชิกทุกตัวเป็นศูนย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ เมทริกซ์แรกที่เป็นมิติหนึ่งคูณหนึ่งก็มีศูนย์นะคะ เป็นสมาชิกในเมทริกซ์นั้นๆนะคะ เช่นเมทริกซ์ที่สองค่ะ ที่มีมิติสองคูณสองนะคะ สมาชิกทั้งสี่ตัวก็จะเป็นศูนย์ทั้งหมดเลย เช่นเมทริกซ์ถัดมานะคะ เป็นเมทริกซ์มิติเท่าไหร่เอ่ยสองคูณสามใช่ไหมคะ ทั้งหมดหกตัวในที่เป็นสมาชิกในเมทริกซ์นี้ก็เป็นศูนย์ทั้งหมดเลย เราจะเรียกเมทริกซ์นี้ว่าเมทริกซ์ศูนย์ค่ะ ซึ่งเราสามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ การที่เขียนศูนย์แล้วก็ขีดด้านล่างค่ะ อันนี้ก็หมายถึงเมทริกซ์ศูนย์ หรือเราอาจจะเขียนให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์ ในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ ถ้าปกติเราจะเขียนเช่นเป็น เอ ไอ เจ ใช่ไหมคะ ที่เป็นมิติ m คูณ n ใช่ไหมคะ แต่ถ้าทุกตัวเป็นศูนย์ เราสามารถเขียนสมาชิก เอ ไอ เจ เนี่ยเป็นศูนย์ได้เลย โอเคนะ อันนี้คือความหมายเดียวกันนะคะ เมทริกซ์ศูนย์ ต่อไปสี่ค่ะ เมทริกซ์จัตุรัสนะคะ หรือ square matrix นั่นเอง ก็คือเมทริกซ์ที่มีจำนวนแถวกับจำนวนหลักเท่ากันค่ะ เช่นนะคะ เมทริกซ์แรกนะคะ มีสองแถว แล้วก็มีสองหลักนะคะ เป็นมิติสองคูณสอง หรือแม้กระทั่งนะคะ ถ้าเป็นสามแถว แล้วก็มีทั้งหมดสามหลักนะคะ เมทริกซ์สามคูณสาม ลักษณะนี้ก็เรียกว่าเมทริกซ์จัตุรัสเช่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นเมทริกซ์สี่คูณสี่ ห้าคูณห้า หกคูณหก ก็ได้นะคะ เราถือว่าเป็นเมทริกซ์จัตุรัสค่ะ ถ้าเมื่อใดก็ตามมีจำนวนแถวกับจำนวนหลักที่เท่ากันนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ ถ้า A เป็นเมทริกซ์จัตุรัสแล้วนะ เราจะเรียกสมาชิกในแนวทแยงมุมจากซ้ายบน ลงมาทางขวาล่างนะคะ ซ้ายบนค่ะ ซ้ายบนลงไปทางขวาล่าง เราจะเรียกว่าสมาชิกในแนวทแยงมุมหลักค่ะ เช่น เมทริกซ์ A ค่ะ เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเท่าไหร่คะ มีมิติขนาดสองคูณสองนะ ข้อนี้เป็นเมทริกซ์จัตุรัส เพราะเขามีสองแถวนะคะ ดูแนวนอนสองแถว เขามีสองหลัก เป็นเมทริกซ์จัตุรัสขนาดสองคูณสอง ซึ่งจำนวนแถวกับจำนวนหลักเท่ากัน ถ้าเรามองจากซ้ายบนค่ะ ลงมาขวาล่าง สองตัวนี้ค่ะ เราเรียกเขาว่าสมาชิกในแนวทแยงมุมหลัก ซึ่งก็คือมีอะไรบ้าง ก็คือมีสองกับห้านั่นเอง แล้วถ้าเมทริกซ์ B ล่ะคะ เมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเท่าไหร่คะ มิติขนาดสามคูณสาม เช่นเดียวกันค่ะ จากแนวทแยงมุมนะคะ ซ้ายบนค่ะ ลงมาขวาล่าง ข้อนี้จะมีสมาชิกทั้งหมดสามตัวค่ะ ดังนั้นสมาชิกในแนวทแยงมุมหลักก็คือ ห้า หก แล้วก็สองค่ะ เมทริกซ์สุดท้ายค่ะ ที่เราจะรู้จักกันในคลิปนี้นะคะ เรียกว่าเมทริกซ์เอกลักษณ์ค่ะ ถ้าสมาชิกในแนวทแยงมุมหลักดูดีนะ ถ้าสมาชิกในแนวทแยงมุมหลักของเมทริกซ์จัตุรัส เพราะเราจะหาสมาชิกในแนวทแยงมุมหลักได้ ก็คือจะต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัสในหัวข้อที่สี่เมื่อสักครู่เนอะ เขาบอกว่าถ้าสมาชิกในแนวทแยงมุมหลักค่ะ มีค่าเท่ากับหนึ่ง แล้วก็สมาชิกนอกนั้นค่ะ ที่เหลือทั้งหมดเป็นศูนย์ เราจะเรียกเขาว่าอะไรคะ เราจะเรียกเมทริกซ์นั้นว่าเมทริกซ์เอกลักษณ์ค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้ในเมทริกซ์เอกลักษณ์ค่ะ ก็คือ ไอ เอ็น I ย่อมาจากคำว่า identity matrix นะคะ คุณครูแอบสะกดให้แล้วกันนะคะ identity matrix สะกดอย่างนี้นะคะ ไอ เอ็น ค่ะ ย่อมาจาก identity matrix หรือก็คือเมทริกซ์เอกลักษณ์ ไอ เอ็น เอ๊ะ ทำไมมีแค่ตัวเดียว N ค่ะ หมายถึงมิติ n คูณ n เช่น ไอ สอง ค่ะ ไอ สอง ก็หมายถึงอะไร ถ้า ไอ เอ็น หมายถึงมิติ n คูณ n ดังนั้น ไอ สอง ก็หมายถึงเมทริกซ์ที่มีมิติขนาด สองคูณสอง ค่ะ เมทริกซ์ขนาด สองคูณสอง จะมีสมาชิกทั้งหมด สี่ ตัว หนูเห็นไหมคะ มีสมาชิกทั้งหมด สี่ ตัว ในแนวทะแยงมุมหลักจะต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตามที่คุณครูไฮไลท์สีเขียว ส่วนที่เหลือค่ะ ที่เหลือจะเป็นศูนย์ทั้งหมดเลย อันนี้เราเรียกว่าเมทริกซ์เอกลักษณ์ หรือแม้แต่กระทั่งถาม ไอ สาม ค่ะ ไอ สาม Identity Matrix ค่ะ ไอ สาม หมายถึงมีมิติเท่าไหร่เอ่ย สามคูณสาม ค่ะ ไอ สาม หมายถึงมีมิติขนาด สามคูณสาม สมาชิกในแนวทแยงมุมหลักนะคะ ทุกตัวเลยจะต้องมีค่าเท่ากับ หนึ่ง และสมาชิกตัวอื่นๆจะมีค่าเป็น ศูนย์ทั้งหมด และในทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าคุณครูให้หนูหา ไอ สี่ หาได้ไหมคะ ไอ สี่ แสดงว่าเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติทั้งหมดกี่ตัวคะ สิบหก ตัวค่ะ มีมิติขนาด สี่คูณสี่ และในแนวทแยงมุมหลักจะมีค่าเป็น หนึ่ง ทั้ง สี่ ตัวเลย และสมาชิกตัวอื่นๆจะมีค่าเป็นเท่าไหร่หมดเลยคะ สมาชิกตัวอื่นๆจะมีค่าเป็นศูนย์หมดเลย และถ้าคุณครูให้หา ไอ ห้า ไอ หก ไอ เจ็ด ไอ แปด หาเป็นไหมคะ ก็ในลักษณะเดียวกันนะคะ มาลองดูนิยามค่ะ ถ้าเรามาเขียนเชิงเป็นศัพท์คณิตศาสตร์นิดนึงเนาะ นิยามค่ะ ถ้าสำหรับจำนวนเต็มบวก n ใดๆ และให้ in ค่ะ เท่ากับเมทริกซ์ของ I J K ที่มีมิติขนาด n คูณ n จะมีสมาชิกดังนี้ค่ะ I J K ค่ะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง กรณีไหน กรณีที่ I กับ ขอโทษค่ะ กรณีที่ J กับ K เท่ากัน J กับ K ก็คือแถวกับหลัก J คือแถว K คือหลัก ใช่ไหมคะ เช่นตำแหน่งที่ หนึ่ง หนึ่ง เช่นตำแหน่งที่ สอง สอง เช่นตำแหน่งที่ สาม สาม นี่ค่ะ เห็นไหม ตำแหน่ง หนึ่ง หนึ่ง ตำแหน่ง สอง สอง ตำแหน่ง สาม สาม หรือถ้าเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ ก็คือตำแหน่ง สี่ สี่ ตำแหน่ง ห้า ห้า ตำแหน่ง หก หก เมื่อใดก็ตามค่ะ ที่แถวกับหลักเท่ากัน สมาชิกจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามค่ะ ถ้าแถวกับหลักค่ะ ไม่เท่ากัน เช่น ตำแหน่งที่ หนึ่ง สาม เช่น ตำแหน่งที่ สอง สี่ เห็นไหมคะ ถ้าแถวกับหลักไม่เท่ากัน จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ โดยทันที อันนี้คือลักษณะของการเขียนนิยามในเชิงคณิตศาสตร์นะคะ โอเคนะ ซึ่งอย่าลืมนะ การที่เราจะหาเมทริกซ์เอกลักษณ์ได้ค่ะ เมทริกซ์นั้นจะต้องเป็นเมทริกซ์อะไรด้วย เมทริกซ์จัตุรัส เพราะว่าเราจะต้องดูสมาชิกในแนวทแยงมุมหลักเป็นหลักเนอะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ